ก็คือคุณทักษิณนะฮะที่มีการถามว่าทางครอบครัวเนี่ยมีความเป็นห่วงเรื่องของคดีลอบสังหารหรือไม่เพราะว่าคุณทักษิณเองก็มีโจทย์ทางการเมืองมากมายทีเดียวครับวันนี้ครับคุณอุ๊งอิ๊งก็ออกมายอมรับนะครับว่าครอบครัวเป็นห่วงคุณทักษิณครับว่าหลังเห็นเหตุการณ์ที่นายโดนัลด์ทรัมป์ถูกลอบสังหารนะครับโดย คุณทักษิณบอกเคยพูดคุณอุ๊งอิ๊งนะครับว่าไทยเป็นเมืองพุทธคงไม่โหดร้ายถึงเพียงนั้นครับแต่ว่า ก็มีความเป็นห่วงครับขณะเดียวกันคุณอุ๊งอิ๊งยังมีการชี้แจงถึงเรื่องการนัดกินข้าวของพรรคร่วมที่จะเกิดขึ้นนะฮะในเย็นวันนี้นะครับบอกว่าจะเป็นการติดตามการเดินหน้าการทำงาน แล้วก็รวมถึงหลายโครงการที่จะมีการผลักดันต่อไปครับโดยรายละเอียดนะฮะมาฟังกันเลยครับโดยนะครับนางสาวแพทองธารชินวัตรนะครับหัวหน้าพรรคเพื่อไทยครับออกมายอมรับนะว่าครอบครัวครับมีความเป็นห่วงความปลอดภัยของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นบิดาครับหลังจากที่มีเหตุการณ์การลอบยิงนายโดนัลด์ทรัมป์อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริการะหว่างการหาเสียงครับโดยคุณอุ๊งอิ๊งย้ำนะว่าก่อนหน้านี้คุณพ่อเนี่ยก็เคยถูกลอบยิงหลายครั้งเพราะฉะนั้นเราระวังเรื่องนี้อยู่แล้วแต่คุณพ่อพูดอยู่เสมอว่าเมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองพุทธคนไทยคงไม่ได้มีความโหดร้ายถึงเพียงนั้นแต่เราก็ต้องดูแลกันไปตามมาตรการหรือโปรโตคอลนะครับไปรับฟังเสียงให้สัมภาษณ์ของคุณอุ๊งอิ๊งครับ
ตรงนี้เนี่ยแน่นอนนะคะว่าเราเองยังไม่ต้องเรื่องของประธานาธิบดีทรัมป์ก็ได้นะคะเราเป็นห่วงกันเองในครอบครัวอยู่แล้วนะคะในเรื่องของความปลอดภัยก็อย่างที่บอกว่าคุณพ่อก็เคยถูกกรณีที่ว่ารอบยิงนะคะหลายครั้งเพราะฉะนั้นเราระวังเรื่องนี้อยู่แล้วนะคะแล้วก็คิดว่าแต่เราก็คิดอยู่เสมอค่ะว่าจริงๆอย่างที่คุณพ่อพูดเลยว่าเมืองไทยเป็นเมืองพุทธนะคะเลยคิดว่าคนไทยก็คงไม่ได้มีความโหดร้ายถึงเพียงนั้นนะคะแต่แน่นอนเราก็ดูแลกันไปตามระบบโปรโตคอลด้วยค่ะก็ขอให้เป็นอย่างนั้นไปขอบคุณทุกท่านนะคะ
ครับส่วนของประเด็นการนัดทานข้าวของพรรคร่วมรัฐบาลในช่วงเย็นวันนี้นะครับก็ขณะนี้นะครับพรรคเพื่อไทยกับพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยก็คุณอุ๊งอิ๊งย้ำว่ายังมีความสัมพันธ์กันเหมือนเดิมครับและนัดทานข้าวกันบ่อยครั้งแต่ทราบว่าทุกคนเนี่ยมีหน้าที่ในการทำงานทั้งในส่วนของสภาและรัฐบาลเองก็ต้องรอให้พรรคร่วมเนี่ยนัดมาเพื่อหาเวลาที่เหมาะสมนะครับซึ่งรอบนี้เป็นคิวของพรรคพลังประชารัฐนะครับโดยร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐเองแต่ที่ผ่านมาก็ได้มีการพูดคุยกับพรรคร่วมรัฐบาลอยู่แล้วนะครับในเรื่องการทำงานขณะที่นายกรัฐมนตรีเองก็น่าจะมีโอกาสพูดคุยกับพรรคร่วมมากกว่านะครับส่วนวันนี้เป็นการนัดพูดคุยทานข้าวกันปกติยังไม่มีประเด็นอะไรที่จะหารือเป็นพิเศษครับแต่อาจจะมีการติดตามงานที่ผ่านมาว่าปัจจุบันเป็นอย่างไรบ้างและอยากให้พรรคเพื่อไทยสนับสนุนอย่างไรครับแต่ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นหน้าที่ของท่านนายกรัฐมนตรีที่ต้องพูดคุยนะครับส่วนเรื่องของ นโยบายดิจิทัลวอลเล็ตที่ต้องให้พรรคร่วมช่วยกันสนับสนุนนั้นประเด็นนี้นางสาวแพทองธารกล่าวนะครับว่าได้มีการสื่อสารกันตลอดกับพรรคร่วมรัฐบาลครับทั้งในเรื่องของตัวบทกฎหมายและขั้นตอนดำเนินการของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนอกจากนี้เองที่ทำเนียบรัฐบาลก็มีการประชุมเป็นระยะนะครับเพื่อขับเคลื่อนและผลักดันโครงการดังกล่าวให้เป็นรูปธรรมโดยเร็วที่สุดครับนั่นก็คือเรื่องของความเห็นคุณอุ๊งอิ๊งนะ